สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องของปัญหาของเพื่อนๆบางคนนะครับที่ต้องการต่อข้อต่อท่อที่รองด้วยยางโอริงเมื่อมาต่อแล้วเนี่ยเกิดว่าน้ำเนี่ยรั่วน้ำซึมนะครับซึ่งวิธีการใส่ข้อต่อท่อที่รองด้วยยางโอริงนี้นะครับจะไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับสำหรับพวกช่างนะครับหรือว่าคนที่ต่อเป็นประจำแต่ว่าสำหรับมือใหม่นะครับก็มักจะเจอปัญหากันบ่อยๆเลยทั้งคุณผู้หญิงผู้ชายนะครับที่ต้องการจะเปลี่ยนข้อต่อรองด้วยยางโอริงเนี่ยยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับแล้วก็เมื่อเปลี่ยนแล้วก็เกิดเรื่องของน้ำรั่วน้ำซึมนะครับซึ่งการต่อข้อต่อที่รองด้วยยางโอริงเนี่ยเราก็จะเจอในพวกฝักบัวพวกสายชำระหรือว่าสายอ่างล้างจานล้างหน้าเป็นต้นนะครับผมเห็นเขาเปลี่ยนข้อต่อท่อทั่วไปเขาก็จะเอาเทปพันเกลียวเนี่ยมาพันที่ข้อต่อเกลียวนอกก่อนแล้วก็จึงทำการสวมข้อต่อเข้าไปก็ว่าทำการขันข้อต่อแน่นแล้วนะครับแต่ว่าทำไมเนี่ยน้ำยังรั่วซึมคลิปนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำการต่อข้อต่อรองด้วยยางโอริงที่ง่ายนะครับแล้วก็ไม่มีขั้นตอนซับซ้อนอะไรเลยสำหรับคนที่ยังต่อไม่เป็นหรือว่ามือใหม่ DIY นะครับผมเมื่อเราจะทำการซ่อมแซมหรือต่อข้อต่ออุปกรณ์ใหม่ที่ต้องต่อด้วย ยางโอริงเนี่ยนะครับผมให้เราตรวจสอบยางโอริงก่อนนะครับว่าอยู่ในสภาพดีหรือเปล่าเมื่อได้แล้วนะครับเราก็ใส่ยางโอริงเข้าไปในข้อต่อเกลียวในตรงนี้เลยและจุดที่สำคัญก็คือสำหรับข้อต่อเกลียวนอกนะครับ เราไม่ต้องพันด้วยเทปเกลียวอะไรเลยทั้งนั้นเลยครับผมให้เราสวมข้อต่อเข้ากันได้เลยนะครับเมื่อขันเข้ามาแล้วเนี่ยด้านในตัวแผ่นยางโอริงเนี่ยจะแนบกับขอบของตัวข้อต่อเกลียวนอกเองและด้านในเนี่ยจะแนบกับขอบด้านในของข้อต่อนะครับอีกด้านหนึ่งเราก็จะทำการอัดยางโอริงเนี่ยให้แน่นนะครับโดยการขันเกลียวข้อต่อให้แน่นเลยก็ต่อแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม น้ำก็ไม่รั่วไม่ซึมแล้วนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือยางโอริงนี่แหละครับผมต้องอยู่ในสภาพดีนะครับไม่แตกกรอบมีการยืดหยุ่นตัวที่ดีแล้วก็เป็นยางโอริงใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นยางโอริงเก่าเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแล้วแล้วก็ยืดหยุ่นตัวไม่ดีนะครับแต่ถ้าเป็นยางเก่าค่อนข้างจะแข็งแล้วยืดหยุ่นตัวไม่ดีนะครับตรงนี้เมื่อเราเอามาต่อข้อต่อเนี่ยก็อาจจะมีการรั่วซึมของน้ำได้ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเช็คตรงจุดนี้ซะก่อนนะครับก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยใช่ไหมครับผมสำหรับการต่อข้อต่อรองด้วยยางโอริงแบบนี้นะครับซึ่งก็จะแตกต่างกับการต่อข้อต่อเกลียวโดยทั่วไปนะครับถ้าต่อรองด้วยยางโอริงเนี่ยเราไม่ต้องใช้เทปพันเกลียวอะไรทั้งนั้นเลยครับผมคลิปนี้ก็เลยมานำเสนอไว้เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่พ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่ต้องการจะเปลี่ยนสายฝักบัวสายชำระ เปลี่ยนข้อต่อรองยางโอริงด้วยตนเองนะครับผมก็ลองเอาวิธีการในคลิปนี้ไปทำตามได้นะครับก็จะหมดปัญหาเรื่องของน้ำรั่วน้ำซึมแน่นอนเลยนะครับผมก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ